สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เก็บผักสวนครัวเราสวยๆ เก็บผักสวนครัวไปกินกับ ลาบ กินกับน้ำพริกนะ อันนี้มีเอากรรไกรมาตัดด้วยนะ ผักเราจะเป็นผัก ผักกาด ผักกาดเป็นต้นแบบพอดีกินเลย เดี๋ยวให้ดูนะ ผักกาดต้นพอดีกินเลย เดี๋ยวตัดเอาแบบแค่พอกินนะ ใบใหญ่ก็ โห ผักกาดปลูกเอง ผักปลอดสารพิษเลยนะเนี่ย ตัดแค่พอกินพอ นี่ใส่ปุ๋ยคอกนะ เพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยคอก มันต้นมันก็จะแบบไม่ค่อยงามเหมือนในที่เราซื้อตลาดนะ แต่ว่า มันเป็นผักปลอดสาร โอเคไป เราขยับไป กระถางข้างในกัน อันนี้ต่อกระถางข้างใน นี่สวยๆเลย กินกับลาบน้ำพริกได้เลย แล้วตัดต้นที่มันมีใบเยอะออก เอาใบไปกิน เราปลูกเองก็ดีตรงที่ว่าเราตัดแค่พอกินพอ ถ้าไปซื้อมาต้องกินให้หมดเลย ต้นเล็กๆนี่กินแบบกรอบๆ โอเค น่าจะพอแล้วนะเนี่ย พอแล้วผักกาดเราเอาไปกินกับน้ำพริก เก็บแค่นี้พอ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเปล่าสักสองสามน้ำก็กินได้แล้ว เพราะมันเป็นผักปลอดสารนะเพื่อนๆ โอเค วันนี้ก็จะแบบเป็นสวนที่ เป็นสวนที่แบบปลูกไว้ตอนประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ ก็นี่ก็ดูแลต่อ อันนี้แบบ เดี๋ยววัน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาดูว่ามีต้นอะไรบ้าง อันนี้วันนี้เราเก็บแบบผักกาดไปแล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปกินกับลาบน้ำพริกนะคะ โอเค ฝากกดติดตามในช่องของเราด้วยนะคะ ฮัสวา Channel นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ โอเค